เต็มๆ เลยจ้า นี่ วันที่ 1 มีนามันเต็มๆ เลย นี่ 03 เบิ่ง ลูกชายถืกรถชน เป็นรถเป็นฮอยเลย รถข้างบุ้ม เบิ่งรถถืกชนเนาะค่ะ รถคันนี้ถืกชน นี่เสียหายหมดเลยค่ะ ด้านซ้าย ด้านซ้าย ออก วันที่ 1 มีนาเต็มๆ เลยค่ะ 03 ปกติออกไปเบิ่งรถอันนั่นค่ะ แล้วก็รถอันซาเล้งจ้ะ ซาเล้งก็เต็มๆ เลยจ้ะ มืดจักหน่อย เดี๋ยวเห็นบ่ โอ้ มืด มืด บ่เห็น บ่เห็นทะเบียนรถ ทะเบียนรถ 79 เดี๋ยวเอาไฟฉายมาเปิดเบิ่งทะเบียนรถ 79
ง่ายนะ มันง่ายถ้าเราเรียนรู้มัน ณ ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ง่าย แต่ถ้าคุณไม่เริ่มที่จะเข้าใจ
ทะเบียนรถเนาะค่ะ
และเรียนรู้มันเลยเนี่ย มันก็จะเป็นโจทย์ที่ยาก
รถสองคันค่ะ
ดังนั้นจะต้องเข้าใจมัน มันมีจุดอ่อนของ
มอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง ซาเล้งคันหนึ่ง
จุดอ่อนมันมีอยู่ ดังนั้นจะต้องเข้าใจ
ออกเต็มๆ เลย
หาจุดอ่อนมันให้เจออะ การที่คุณจะปราบสิงโตสักตัวหนึ่งอะ ที่มันอยู่ในกรงเดียวกับคุณน่ะ เสือหรือสิงโตก็ได้ที่เขาจับมาครอบไว้ในกรงเดียวกันเนี่ย คุณจะต้องรู้ว่า
วันที่ 1 อัน
นิสัยมันเป็นยังไง
มีนาเนี่ยนะ
นิสัยของมันเป็นยังไง
ซาเล้ง
ใจมันเป็นยังไง ลักษณะตัวตนของมันเป็นยังไง แล้วคุณจะรู้เท่าทันมัน คุณจะเอาชนะมันได้
มอเตอร์ไซค์
เป็นสิ่งที่จะต้องใช้สติปัญญา
03 ค่ะ เต็มๆ เลย บ่น่าเชื่อเลย ซื้อ 203 สามใบ
เข้ามาเป็นตัวกำหนดโชคชะตานะ
บ่ได้เลยพี่น้อง บ่ซื้อเลขบน ซื้อลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่สามใบ ซื้อ 1103 ซื้อ 103 กับ 203 203 สามใบ ค่ะพี่น้อง เต็มเต็มเลยงวด งวดนี้บ่ฮู้สิออกตัวใดนะจ๊ะ
เป็นไปได้ค่อนข้างสูงว่าวันหนึ่งอะคุณจะเป็นคนที่โคตรเก่งในการใช้ชีวิต
บ่แน่ อาจสิออก
โคตรเก่งในการดำเนินชีวิต และเป็นครูบาอาจารย์คนหนึ่งที่สามารถสั่งสอนผู้คนได้
76 96
บอกทางกับผู้คนได้
96 76 นะคะ
ก็วันนี้คลิปนี้แม่หมอก็หวังว่า
ติดตาม
ชอบนะคะ
วันที่ 16 มีนาเนาะจ้ะ